สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับจารย์โอและจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์เออ นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้าแชร์ เมื่อแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชีแบรนด์ นะครับนะ และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กดไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะก็มีท่านอาจารย์ นะ มาดูแลในรายการเหมือนเดิม นะ กดแชร์ออกไปครับ อย่าลืม เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถามครับ นะ กดแชร์ออกไปเซ่อ้าวมันมันทำอะไรไม่ได้เลย นะสัญญาณเป็นอะไรนะเออ
เครื่องเป็นอะไรหรือเปล่า
ปิดเครื่องก็เปิดเครื่องใหม่มีแค่นั้นแหละครับนะ
อืม
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับ
คนแรกมาแล้ว
อืม อามาครับชื่ออะไรครับ
ก๊อฟค่ะจะเอาเงินไปออมจะได้รับผลตอบแทนตามเงื่อนไขอย่างครบถ้วนไหม
ไม่ครบถ้วนนะครับเพราะว่านาทีเนี้ย เงินออมอ่ะมันเป็นเงินที่มีดอกน้อยเอาพูดตรงๆนะดาบอ่ะนะ มันมันดอกเบี้ยอะไรมันก็ไม่ดูว่าทางมันจะไม่ค่อยครบถ้วนนะเป็นห้าดาบเนี่ยมีแต่ปัญหาเต็มไปหมด นะ อืม
ไม่ตามเงื่อนไขนะคะ
กดแชร์ออกไปเซ่
อาจารย์เขาพูดกับใคร
อ้าวบอกไง อ้าวกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชีเรน
แชร์แล้วแชมป์งานที่ผมทำอ่างานที่ผมฝากคนรู้จักทำจะสำเร็จไหม
ให้ออกมาว่ามันเป็นความคิดฝันนะมันก็ยังไม่ ไม่แน่นอนอ่ะเอาพูดตรงๆนะอืม มันยังไม่แน่นอนอืม นะ กดแชร์ออกไปเซ นะ เพียงคนละ เก้าพัน นะ เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามว่าคนละหนึ่งแชร์ก็ได้มาให้มันมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะ เพราะว่า ช่วงเนี้ย เป็นช่วงโควิด ผมก็แนะนำเหรียญทำน้ำมนต์คนละ นะ ก็ ต่อไปเหรียญแพงแน่ผมก็บอกแล้วหลายสิบรอบ น่าจะเป็นพันๆรอบ ผมเชื่อนะว่าเหรียญทำน้ำมนต์ต่อไปแพงแน่ อืมเป็นเหรียญที่ลดกฎแห่งกรรม นะอย่าลืมครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการในรอบนี้ของเราครับผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการเหมือนเดิม เอ่อก็ใส่แมส ใส่แมสก็ยังไม่พอต้องใส่หน้ากากทับ สองชั้นนะถึงจะดีถึงจะอยู่นะเมื่อกี้ดูดูจาก เอ่อตามที่กรมอนามัยสหรัฐอเมริกาอ่าค้นค้นพบมาก็ ใส่แมสข้างในแล้วก็ใส่หน้ากากทับข้างนอกหน้ากากผ้าอะไรก็ได้ นะปิดเอาไว้ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะตอนนี้เราอยู่ในช่วงโควิดนะโควิดก็ร้ายแรงนะครับวันนี้ก็ ไปแล้วหลายคนนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม อ่ะมา อ่ะคุณเมย์เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะตอบให้นะรออาจารย์โอแชร์ออกก่อนนะเมื่อแชร์ออกแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกัน คือ
รีบค่ะรีบ
อืมจะบอกอย่างอะยังไงอะ ยุคนี้เป็นยุคที่เรียกว่าคนไม่ไม่ไม่สวดมนต์ ไม่ภาวนาอยู่ยากนะเท่าไปเดินตาม บาร์เหล้าอะไรเงี้ยเรียบร้อยหมดอะนะเอาพูดตรงๆนะมันเป็นยุคแห่งการปฏิบัติธรรมชั้นสูง มันจะเห็นสัจธรรมอืม
เม เมรอบนี้สามีจะตัดขาดกับเราจริงๆใช่ไหมคะเขาจะมาง้อไหม
อ๋อไม่ดูครับ ไม่ดูครับ เออเราจะดูแค่ว่าเขาจะมาง้อไหมนะแค่นั้นนะไอ้เรื่องตัดขาดไม่ดูนะ นะเมนะเออนะต้องรอต่อไปครับไพ่เจ็ดเหรียญครับต้องรอต่อไปนะ นะ
แพทจะสอบติดพยาบาลทหารอากาศไหมคะในปีนี้เลยนะ
เออเราดูแค่สามวันนี้ครับนะไพ่ออกมาดีครับถ้าคุณอ่านหนังสือเยอะๆก็มีโอกาสมากคืออ่านแบบหัวลาน้ำเลย นะ นะ อ่านแบบหัวลาน้ำเลย
อันอันนั้นมันเมาเหล้าจนหัวลาน้ำ
มีมีผมเคยเห็นมาแล้วพวกอ่านแบบหัวลาน้ำอ่ะเพื่อนผมมีอยู่คนนึงนะเป็นลูกของคนการพานโลงสมัยผมเรียนโรงเรียนประถม ทุกวันนี้ได้ดิบได้ดีแล้ว เป็นเป็นท่านไปแล้ว นะเรียนกฎหมาย ไปสอบเนผ่าน นะเป็นท่านไปแล้วทุกวันนี้นะก็นั่นแหละเพื่อนเพื่อนสมัยแบบประถมเลย
ใคร
ไปเจอไปเรียนนิติศาสตร์จบจบนิติศาสตร์แล้วไปต่อเน เออคืออ่านหนังสือแบบหัวลาน้ำผมเพิ่งเคยเจอมันคนแรก ในชีวิต
แต่เขาต้องอ่านเยอะจริงๆนะพวกเรียนกฎหมายอ่ะ
อืม นะอ่านแบบหัวลาน้ำผมเพิ่งเคยเจอนะอ่านจนแบบมันเลขวิ่งในหัวแบบหลับตาแป๊บหนึ่งเลขออกมาเลยเออ
แล้วแล้วอาจารย์ท็อปล่ะ
อาจารย์เขาก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ช็อตช็อตมั่งดับดับมั่งเขาอ่านอลงหัวมั่งไม่รู้ เออเออกินคือตอนเด็กๆไม่ไม่ค่อยกินหนังสือเข้าไป
อาจารย์ท็อปจะ อาจารย์ท็อปจะสอบผ่านไหม
อ่า
ปิดเปิดไว้ไป
เอออย่าอย่าพึ่งอ่ามากดแชร์ออกไปนะเพียงคนละ
มีใครมาอีกไหม
นะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครอยากจะถามคำถามคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปข้างหน้านี้นะคะเราดูไพ่การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ สามวัน
กดแชร์ออกไป
ดูสามวันเท่านั้นนะคะถ้าดูส่วนตัวถามได้ทุกข้อทุกเรื่องไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม นะ ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนอกจากว่าจะประยุกต์เรียนรู้และตัดตอนเองตัดต่อนี่คือตัดต่อเอาเอง นะอันนั้นคือความรู้เฉพาะนะทุกคนมีความรู้เฉพาะไม่เหมือนกันนะครับนะเรียนรู้มาไม่เหมือนกันเป็นไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วได้ ถ้าทำสำเร็จมันก็ได้ถ้าไม่สำเร็จมันก็ต้องเริ่มใหม่อยู่เรื่อยๆนะ กดแชร์ออกไป นะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้ว นะ เวลาผมบอกว่าแชร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยนาทีกี่นาทีแล้วนะเอ่อเจ็ดแล้วนะเอามา เดี๋ยวโฆษณาก่อนแล้วกัน ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้นะครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่ง ห้า นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตรามหานิยม เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามดูที่คำว่าสด เออก็บอกแล้ว นะ คนเราเนี่ยมันเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งไงก็ต้องเก่ง แต่ว่าต้องฝึกฝนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมีหลายครั้งนะมีคนมาถามเราว่าอาจารย์ มีอะไรกันโรคระบาดได้ไหม นะ เหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรคนะครับต่อไปจะเป็นของหายาก ผมพูดเนี่ยไม่ได้ล้อเล่นนะหลายๆคนหัวเราะเหรียญนี้ผมพูดได้เลยว่าเหรียญนี้ต่อไปคนจะออกหา เพราะว่าเหรียญนี้กันทั้งกัมมันตรังสีกันทั้งอาวุธชีวภาพและกันทั้ง โรคที่เกี่ยวกับกรรมทั้งหมดเหรียญนี้เป็นยันภาษาดีบุตรตัดกรรม ถ้าใครพูดบางทีก็คนก็บอกว่าเอ้ยมึงพูดเวอร์เกินไปผมพูดเลยนะผมเชื่ออรหันต์สัมพิทายานนะเลิศด้านฤทธิ์ก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงบางทีเนี่ยกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยคนก็เนี่ยวันนี้ก็เรียบร้อยไปอีกสิบห้าคน นะ ก็เออตายไปอีกสิบห้าคนก็โควิดทั้งนั้นแหละนะบางทีเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากอาวุธชีวภาพคนก็ไม่เชื่อเพราะว่าคิดว่ามันเป็นโรคที่มันเพิ่งอุบัติใหม่จริงมันไม่ใช่อุบัติใหม่หรอกมันอยู่มานานแล้ว
ตาย เป็นสงครามชีวภาพ
มันเป็นสงครามชีวภาพ
สงครามอาวุธชีวภาพไง
อืม
ที่หลวงพ่อศรีลิงดำท่านบอกไว้แล้วอะ
อืม
ว่าจะเกิดสงครามอาวุธชีวภาพ
อืม
ก่อนจะเกิดสงครามจะมีโรคระบาดก่อน
อ่า นะก็เราก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่านะถ้าใครฟังไว้ก็บอกว่าถ้าคนที่แบบว่าไม่ไม่เข้าใจเรื่องเรื่องนักปฏิบัติธรรมก็ฟังแล้วขอให้ผ่านเลยไปแต่ถ้าคนที่เข้าใจก็จะจับใจความได้ว่าคือถ้าพิมพ์คำว่าถ้าทุกคนอ่านหนังสือแล้วจับใจความได้ว่าจับใจความนี่คือหัวใจของเรื่องนะ ว่า ก่อนจะเกิดมาปีมหาสงครามใหญ่จะเป็นอาวุธชีวภาพนำหน้ามาก่อนอาวุธชีวภาพเราเนี่ยเราคาดไม่ถึงว่าจะเป็นโควิดแต่พอเป็นโควิดแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าปีนั้นหลวงพ่อปีประมาณปีสามสี่หลวงพ่อสามสามสามสี่หลวงพ่อพยากรณ์ไว้ว่าสงครามใหญ่จะมาสงครามใหญ่มาเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรกับจีนกับสหรัฐเนี่ยแหละ นะแต่ว่าท่านก็เลยสร้างเหรียญทำน้ำมนต์ปีสามสองเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวแต่ว่าพอมาถึงรุ่นที่สองเนี่ยหลวงพ่ออนันต์นะที่เรามีอยู่เนี่ยเราถือรุ่นของหลวงพ่ออนันต์วัดท่าซุงเนี่ยหลวงพ่ออนันต์นี่เป็นลูกศิษย์นะครับที่ถูกถ่ายทอดขึ้นมาเพื่อให้เป็นเจ้าวาดองค์ที่สอง เอ่อเหรียญนี้สร้างในปีสองห้าห้าห้านะ
หมายถึงว่าหมายถึงเจ้าอาวาสคนถัดจากท่านหลวงพ่อศรีลิงดำ
ก็ ถัดจากหลวงพ่อสิงห์ดำก็คือลูกศิษย์หลวงพ่อสิงห์ดำเนี่ยแหละนะเป็นคนสร้างและออกแบบเหรียญนี้ขึ้นมาก็เพื่อว่า
ค่ะ
สงเคราะห์คนรุ่นหลังแต่ผมบอกได้ว่าถ้าไม่บูชาตอนนี้หลังจากนี้ไปก็แพงโดยพระธรรมชาติเพราะถ้าเกิดว่าราคาแลกทองได้ก็จบอะครับมันก็แพงอยู่วันยังค่ำมาแหละคือแลกทองบาทหนึ่งได้ก็จบแล้วราคาแลกทองบาทหนึ่งคือเวลาที่มีหลักหลักพันหลักหมื่นหลักพันต้นๆอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ไม่ใส่ใจของก็แพงไปทำตามธรรมชาติเพราะความต้องการ
แพงขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีหรอกที่ค่าเงินน่ะ
อืม อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะของอ่ะที่ใช้จ่ายหรือว่า
อืม อืม
เอ่อคุณภาพชีวิตคนอะไรประมาณเนี้ยนะ
อ่าเอาละครับนะก็เดี๋ยวดูเวลาก่อนเดี๋ยวผมไปละนะ
อืม
ก็หมดเวลาลงแล้วนะก็เล่าให้ฟังแบบต้นๆว่าเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ยกำเนิดจากไหนมายังไงแล้วมาเล่าให้ฟัง เพียงคร่าวๆนะเผื่อใครที่ชอบสายมูแท้ๆ สายป้องกัน
อันนี้พระเลยค่ะ
นี่พระ เอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพนี่คือเหรียญทำน้ำมนต์นะที่ผมห้อยติดตัวประจำ เอ่อเหรียญเนี่ย มันแล้วแต่คนนะติดต่อเช่าบูชาหลังไมค์ได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะไปแล้วนะครับนะหรือจะติดต่อตามเพจนี้ก็ได้ไปแล้วครับสวัสดีครับอืม